สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้ที่รับชมช่องปู่หลาวชาแนลนะครับหรือว่าผู้ไทยหาวครับ ผู้ไทยหาวครับผู้ไทยหาว วันนี้มาเลาะตลาดนัด ริมโขงอ่ะอยู่แถวด่านตม เขมราฐด่านตมเขมราฐครับผู้ไทยหาวครับ นี่ สุดเขตแดนสยามด้านหน้านี่ ตลาด ด่านตมครับ ที่ด่านตมเขมราฐ มาดูว่า มีอะไรขายบ้างเพื่อจะได้ซื้อไปทำกับข้าวกิน ด่านพรมแดนเขมราฐ อุบลราชธานี วันนี้ก็มาสักการะก่อนนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับสาธุสาธุ ด่านตมอยู่ตรงนี้นะครับ ด่านตม ไปดูว่ามีอะไรครับ
R three hundred, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the
มัม ครับมัม
crazy but I not like CeeLo.
มัม
Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But we cheer to the governor.
เห็ดเพิงนี่ยังครับนี่
เห็ดเผิ่งตับเต่าจ้า
โอ้นี่ว่าเห็ดตับเต่านะบนนี่
จ้านี่แหละเห็ดตับเต่า
อืม โอ้
There's always a crowd, smoking heavy cloud, feeling good right now.
ถุงละจักบาทครับเนี่ยนี่
ร้อยแปดสิบค่ะ
โลหนึ่งพอดีป่ะ บ้านเฮาหรือฟังพุ่น อืม บ้านเฮามันอยู่ปลาสโนเนาะ บ้านเฮา
บ้านเฮามันก็มีแหละค่ะแต่มันจะเป็นดอกแบบนี้
นี่นี่บ่
ที่บ่มันคือกัน
อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อน เห็ดตับเต่าเห็ดผึ้ง
You, you, I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special Made me think about you.
เห็ดตับเต่า จะซื้อหรือบ่นี่
ไปซื้อเฮ็ดอันนี้
เห็ดตับเต่านะ
เออ
จักบาท
ร้อยหกสิบ
อืม กิโลเอาแม่เราลังไงล่ะ
เขียดตายเอาเขียดตายนะนั่ง
อืม มาตัวนี้ อันนี้ง่ายตัวนี้ เห็ดปวก
พวกจ้า
จักบาทเนี่ยอันนี้เนี่ยคือแตงตากมูตัวนี้จักบาทตัวนี้
ต่างหมู่สองร้อยห้าสิบตัวนี้สองร้อย
อืม อืมอันนี้นี่เดี๋ยวนี่ เนี่ยนี่เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยนี่
เนี่ยนั่นสองร้อย
นี่
ตัวหน่อยร้อยหนึ่ง
นี่บ่สองร้อย
ไปซื้อปูนี่แหละบางหัน
ร้อยแปดสิบค่ะ
บ่
นี่บ่จ้ะ
ลดได้เศร้าบาทบ่
ฮะ
ลดเศร้าบาท ร้อยแปดสิบ
ไปพัดพงกะลีละแสบ
ไม่ค่อยช้าร้อยแปดสิบมั้ย
สองร้อยเศร้าเด้อค่ะลดให้สองร้อยเด้อค่ะ
ได้นี่
ลดให้สองร้อยมันสองร้อยเศร้า
อันนี้หอยหอม
ใช่โลด
ข้าวโพดมันเขาเติมน้ำมันแล้วแต่เขาคือเติม
โอ้ พอดีเราบ่ได้บ่ได้ทอดเนาะ อืม
มันมันแข็งในอยู่เลยแต่ว่ามันหัง
หอยเดือตัวนี้
ร้อยเดียว ผมอำลำ
อืม เอานี่นะสองถุง ร้อยแปดสิบได้อยู่บ่ ได้อยู่ ร้อยแปดสิบสองถุง อืมเอาไปให้ไปให้ปูเอาไปให้ปูเด้อนี่นะผู้ไทยหาวเอาไปให้ปูเด้อ อืม หอยเหลือหอยเหลือหอยเหลือนี่เสียไปให้ปูนี่นะ
ปูทางเลย
เพื่อปูนี่ปูที่กินกับแก้ว อืม
แต่มุก แต่มุก
ตำสะอี ปลาแห้งเกียดแห้ง
เอาอันบัดนี้อันบักบักอันกูดไปอันเอาใส่หลังรถเข้าไว้ใส่ใส่
เอาไปปาดเสิร์ฟไปแล้ว
ปาดใส่ใส่
ไปงานเมื่อกี้นี่แล้ว
โอ้
อืม นี่เห็ดตับเต่าบ้านเรานะครับแบบนี้เห็ดตับเต่าบ้านเรา ก็แบบเมื่อกี้นะนี่แบบนี้ครับนี่ แบบนี้จะมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับแบบนี้นะ ป่าไม้คนละพื้นดินจะคนละอย่าง อืม อันนี้ก็ลูกออสลูกออสกบ ปลาเนื้ออ่อนนะไหมครับ เมื่อเช้านี้กินตรงนี้เนาะ
โอ้นั่นเด็กจิรอไอ้หยอง
นั่นแหละมาอยากได้ก็เอาที่
ปูหน้าค่ะตัวนี้สี่สิบบาท
วางไว้ก่อนที่
ไม่ได้ซื้อละ
อืม อืมหวายเนี่ยนี่เคยกินอยู่บ่ หวายเนี่ยนี่เคยกินอยู่
ไว้หน่อยผม
อืม
ดีเด็ดอันนี้ก็
อืม มันแช่เย็นไว้ มันคือหู้จอจะแวจัง
จานละสองร้อยครับ
อืม นี่ต่อด้วยครับนี่เป็นว่าสองร้อยบาท ยามนี่ก็มีเนาะต่ออย่างหัวเสือบ่
แม่นครับเราหัวเสือกำลังออกครับเดี๋ยวนี้
อืม
ดูง่ายครับ
อืม
นี่คือครับ
ก็เริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วอืม ไม่เอาอยู่บ่ บ่บ่หมายถึงว่าที่รอ
ข้าวแกง
ผักหวานก็ยังมีเนาะผักหวานก็มีเนาะยามนี้เนาะ
แพงเด้อจ้าเป็นโลก็มีครึ่งโลก็มีเด้อจ้า
โลละแพงบ่แม่งแข้งยามนี่
โลละแปดร้อยค่ะครึ่งโลก็มีเด้อจ้าครึ่ง
อืมมันลดลงแล้วตัวนี้
จ้าครึ่งโลก็สี่ร้อยจ้า
มันลดลง ลงแล้วแต่เก่าพันสองพุ่น
จ้าลดละจ้า
อืม เขาสิมาหาเฮาอยู่บ่ กำลังถามหาเรือมาอีกที อันนี้กบ กบแห้งถุงละจักบาทกบแห้ง
ร้อยเดียวขาย ผู้ไล่สดมาทางนี้เนี่ยไล่สด เมื่อไหร่บ่อย
โอ้ยนี่เพิ่นว่าไลฟ์สดมาทางนี้แน่เพิ่นว่า
รางวัลที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเพิ่นว่า
มาเอาแน่นี่
ซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยไผมานี่
ไปตลาดสด
ไปเบิ่งที่ล่ะป่ะ นี่เราใส่ให้อยู่นี่เด้
อ๋อเราขายเบิดแล้ว
โอ้เราใส่ให้เขา อืมตลาดลานจานก็บ่ค่อยมีหยังหลายดอก เพราะว่า เพิ่งเปิดประเทศเนาะ เพิ่งเปิดแมสใส่กันก็มีน้อยเดียว ก็ได้มีเมนูไปเฮ็ดกินอยู่ บ่แม่นว่าอย่างต้นอ้นต้นอยู่นี่
บ่แล้ว อย่าง ไฟประดับ
ได้แล้วเมนู ได้หอยเรือไปให้ผู้เฒ่า หอยเรือไปให้ผู้เฒ่า ไอ้นั่งก็ได้บักหลายหนึ่งคนอีหยังแน่ของเจ้าหั่น
ปูกำเฮ็ดผึ่ง
ปูอีหยังเขาเอิ้น
ปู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 ภูเขา
ปูภูเขาดิ โอ้ครับ
ปูมาจากภูเขา
เห็ดผึ้งตัวนี้มันไม่ใช่เห็ดผึ้งนั่นเนี่ยเขาเรียกเห็ดเห็ดตับเต่า
เออ
เห็ดผึ้งตับเต่า อืมเนาะ ครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ได้เห็ดตับเต่านะหรือเห็ดผึ้งนะฮะเห็ดตับเต่า ที่ตลาด ตมเขมราชนะครับเอามาแกงนะครับ เมนูที่ได้มา ก็จะกินกันวันนี้แหละ หน้าตาก็น่ากินมาก นะครับมากินด้วยกันนะครับทุกคนนะครับ เมนูเห็ดตับเต่าครับจากด่านตมเขมราชนะตลาดอยู่ตรงนั้นมีตลาดลานจานนะครับ มากินด้วยกัน
ก็